เมื่อสงสารนาง จริยานั้นต้องฟ้าเวเราเหมือนเคลิมควันแน่แน่ เสน่ห์ พอกิงซอกเราบอกบัดนี้ควันไปมา นางซอกาแดดินเพียงจะสิ้นใจ พอยิ่งรักเราความจริงนางก็ยิ่งรักอานาถนัก เสน่หาพาลงไหล จนพร้อมจูบแต่รูปร่างหรือปางบันไล แล้วในทันใด พระราชานี้ได้มาท่าน ได้สังเกต เอเด่นเรื่องเช่นนี้อ่อนอ่างนี้จิตกำเริบ เคลิบเคลิ้มควัน มันไม่ช่วยเห็นดีจะชี้วัน พอคิดท่านพูดเสียงดังว่าควังตาดนาง เฮ้ยอย่าทอนนะ จงกลับใจเถิดธรรมะเท่านั้นที่จะบรรเทาทุกข์สัตว์โลกได้สมาธิทำใจให้สงบ ธรรมะเท่านั้นที่จะบรรเทาทุกข์สัตว์โลกได้สมาธิทำใจให้สงบเถิดแล้วจะพบถึงธรรมะแต่แซ่เสียงแนวเพียงสวัสดิ์ หรือโดนบันดาลเดียวพอพานั่นคน นางสนใจว่าน้องก็โทษ โปรดด้วย ที่ช่วยเหลือ น้องก็โทษโปรดด้วยที่ช่วยเหลือเป็นมุนเมื่อพบเราสิ้นลงแล้วสิ้นลงไหล เออพระองค์หรือคือใครสังเกตแล้วพระองค์ไม่ได้เป็นสามัญ เออใช่แล้วเรานี่เป็นกษัตริย์จากพระนครเทพนิมิตเธอนี้คงจะเป็นราชินีเมืองใดเมืองหนึ่งเป็นแน่สังเกตได้จากเครื่องประดับประดาตกแต่งนี่ หม่อมฉันคือซอยจริยาเดินทางมาจากพระนครเทวสวรรค์เบคะโอ้ก็ เอาเกิดเรื่องอะไรขึ้นที่นางนั้นต้องจากบ้านเมืองมาฮะ ที่จากบ้านเมืองมาครั้งนี้ก็เนื่องจากว่ามันเป็นเหตุการณ์โดยบังเอิญเออหม่อมฉันมาตื่นตระหนกตกใจขึ้นมาอยู่ในป่านี้แล้วเออแล้วก็มองเห็นคนป่ามันยืนอยู่ใกล้ๆมันชื่อว่าเขโลมันอ้อนวอนแกมบังคับมันบอกว่าการที่ล่วงล้ำเข้าไปในเขตพระราชฐานหรือเออล่วงเกินก้าวก่ายนี้ก็เพราะเป็นเพราะเนื่องจากความรักที่มันรักเมียของมัน อ๋อ เออหม่อมฉันมาเห็นว่าเออคนป่าคนดงมันก็มีอารมณ์รัก อารมณ์รักมันมีด้วยกันทั้งนั้นคนป่าคนดงคนเมืองความรักมีเหมือนกันทั้งนั้นแม้กระทั่งโดยเฉพาะทุกสิ่งทุกอย่างที่มีชีวิตแล้วมันก็มีความรักเออสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงเอาไว้นี่อาเช่นสุนัขเราเอาอาหารให้มันกินมันก็แหงนดูหน้าทุกๆครั้งแล้วก็มันก็จะจงรักภักดีต่อเจ้าของของมันยังว่าแต่สัตว์ในพืชผักที่เราปลูกเอาไว้นี่ เมื่อเราปลูกแล้วพรวนดินรดน้ำให้มันมันก็แสดงความรักออกมาคือมันผลิดอกออกผลให้เรานี่นะฮะ
พระองค์ท่านจะไปไหน
ฉันน่าจะต้องหามุมสว่างหาทางสงบเพื่อจะหาทางมาถือศีลภาวนาหรือบำเพ็ญบุญบารมีนะเพราะถือว่าเวลานี้ช่วงชีวิตดังกล่าวนี้มันเป็นช่วงย่างเข้าสู่วัยที่เรียกว่าวัยพรากแล้วนะกำลังจะจากทุกสิ่งทุกอย่าง
ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยเหลือหม่อมฉันด้วยเถิด
เอาเดี๋ยวก่อนที่นี้ยักษ์นั้นมันบังคับมา
ก็เพื่อที่จะเอาเลือดไปให้เมียมันกิน
จนกระทั่งว่า
ไปถึงที่พำนักอาศัยของมันโดยเฉพาะแล้วหม่อมฉันก็เลยสละโลหิตให้กับมันพอเมียมันดื่มเข้าไปเท่านั้นมันก็มีอันเป็นไป
อ๋อ
เออมันดิ้นอยู่สักครู่หนึ่งก็ปรากฏว่ามันขาดใจตายที่ท้องของมันก็เป็นแผลเวอะ
อ๋อแล้วก็เด็กนั้น
ไม่ปรากฏ
อืม <laughs> มันเป็นเรื่องประหลาดเหลือเกิน
เช่นนั้นไปค่ะจากนั้นมาสามีก็มันเห็นเมียมันขาดใจตายก็มันร้องไห้โอดครวญอยู่ได้สักครู่หนึ่งมันก็ขาดใจตายไปในระยะเวลาอันใกล้
โอ้ เลยทีนี้
ฉันก็รู้สึกว่าตกใจจนกระทั่งไม่สามารถบังคับจิตใจได้จนกระทั่งประสาทมันเสื่อมจำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น หลงหลงลืมลืมอยู่ในสถานที่นี้จนกระทั่งได้ยินพระสุรเสียงกันดังของพระองค์ท่านก็เลยมีสามัญสำนึกขึ้นมาได้ว่าเวลานี้ตกอยู่ในอำนาจอะไรสักอย่างหนึ่ง
อยู่ในอำนาจของภูตผีปีศาจนี้ก็อาจจะเป็นได้นะฮะเอานะ
นี่จะกลับไปสู่บ้านเมืองนี่ก็มันมืดมนอนธการไปหมดนี่ไม่รู้ว่าทิศทางที่จะกลับไปสู่เทวสวรรค์นั้นจะเป็นที่ไหนกันแน่ทางไหนกันแน่พระองค์ท่านในฐานะที่พระองค์มาบำเพ็ญบุญก็ขอให้พระองค์นั้นจงได้ช่วยเหลือหม่อมฉันด้วยเถิดนำหม่อมฉันไปส่งให้พอรู้ทางเดินทางกลับไปสู่เทวสวรรค์
โอ้ฉันกลัวว่าจะเป็นโลกวัชชะนะเออไปฉันเนี่ยนำเธอกลับไปนี่ เกรงว่าประชาชนชาวเมืองจะพากันวิพากษ์วิจารณ์
ข้อนี้ไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่จิตใจพระองค์และหม่อมฉันนี้มันเป็นบุคคลระดับที่เรียกว่า
อ๋อใช่เข้าใจเราสามารถที่จะบังคับจิตใจของกันและกันได้
ฉะนั้นสิคะ
เอาแต่งั้นฉันจะนำนาง ไปส่งนะฮะแล้วก็ไปส่งแค่ชานเมืองก็จะเดินทางตามตามวิถีทางชีวิตของฉันต่อไป
เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ถือว่าพระองค์นั้นเหมือนอย่างกับพี่ชายของหม่อมฉันนี้
เอาละฉันจะตั้งเธอเหมือนอย่างกับน้องสาว
คุณความดี แต่เหมือนพี่หรือที่มีคุณเลิศ น้องก็เถิด พระคุณยิ่งเป็นมิ่งขวัญ ฉันรักเธอให้เหมือนน้อง ของเกี่ยวกัน เพราะฉะนั้นเธอท่านนางหน้าต่างจน คุยกันเพลินเราเดินกันพลางที่กลางชาติ พอร้อนจับร้องกันสักหนึ่งบทพ้น
อ่าก็ไม่ความว่าตามเหตุการณ์ที่ปรากฏนี้ก็เราพอจะสรุปพ้นได้ว่าการที่พระองค์เสด็จครั้งนี้ก็ไม่ใช่เพื่อต้องการที่จะแสวงหา มุมสว่างทางสงบเสร็จแล้วนั่นแต่พระองค์มาเพื่อที่จะจุดไฟราคะและก็พระองค์มาก็เพื่อต้องการ ตามพระราชประสงค์เรียกว่าพูดง่ายๆก็เรานี่อย่างเห็นแก่ตัวอยู่เลย ไม่น่าจะเป็นไปได้เออพูดแล้วก็ธรรมโมธรรมะใช่นี่เป็นบทจากพระองค์นะเบื่อเมียดอก ต้องการที่จะเปลี่ยนรสชาติผู้หญิงนี่ลักษณะนี้ก็ไม่ใช่สามัญจำตำใช่เอาละยังไงเสียก็เราก็ว่ากันไปตามสัตว์ทำไปตามหน้าที่ที่ได้รับมอบจะนำความขึ้นไปครับบังคมทูลในสมเด็จพระเจ้าไกรวันได้ทรงรับทราบว่าไม่ใช่มาบวชแต่แล้วมาเบียดดอกก็ใช่เนื่องพอให้เนื่อยเมื่อยหน้าเราพากันจรอ้อมุงนครก้องพระนาง จริยา มุงนครก้องพระนาง ลอยจริยา เมื่อพระนางเจ้าไกรวัน เรากันแสงสาว พระนางเจ้าไกรวันกันแสงสาวสุขคำเจ้า คิดถึงผัวยิ่งมัวมอง ทูลกระหม่อมจอมใจ มาไปจางน้อง เหมือนแสงทองล้อมหลับ ปากนับตา หยุดลัดลัดประมาตันสลัดจิตทุกวันคิด แดดดิล ทวินนา ตัวจิตนะเทวะบัวน้องทัตตาปล่อยซาตูโมทนา ด้วยสามี ต่อตัวตาย ได้ปล่อยเคาะจ่ายฟ้าเรื่องนั่นแหละเนี่ย พอปลดเปลื้องความสุขเป็นสุขี เวลานี้ก็เจ้าหน้าที่ที่ติดตามไปนั่นก็ยังไม่ได้นำข้าวคืบหน้าพร้อมมารายงานแต่อย่างใดแม่นะนั้นเมื่อทราบแล้วก็
ทางบ้านเมืองนี่ก็จะได้ไปรวม บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลรวมกับพระองค์ท่านด้วยแต่นี่จนใจว่าเจ้าหน้าที่ที่ติดตามไปนั้นยังไม่ได้กลับมารายงานให้ทราบฉะนั้นเรากำลังจะบ่นถึงพอดีในช่วงแหมท่านรับมาแล้วเป็นไงคะ เมื่อสถานที่ไหนที่พระองค์ไปบำเพ็ญบุญบำเพ็ญพระราชกุศลนะคะเออเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ให้เหนื่อยเมื่อยร้อนเถอะก่อนก็ได้เออพักผ่อนเถอะก่อนแล้วจึงเล่าไป
ไม่เป็นไรฮะเพราะเรื่องนี้มันเรื่องด่วนซะด้วยเออเรื่องนี้ก็จะขอให้นายดิกเป็นคนเล่าเออทำไมบางคน เออสำหรับเรื่องเราที่เกิดขึ้นนี้เรียกว่าพระแม่เจ้าก็ได้ทรงมีพระราชประสงค์ให้กล่าวแต่ต้องนี้ติดตามเสด็จไปก็เมื่อไปถึง เรียกว่าไอ้เขตชานเมืองไปพอสมควรก็บริเวณดังกล่าวนั้นก็เป็นป่าเตี้ยๆแต่ก็มีต้นไม้อยู่สองต้นเป็นต้นไม้ใหญ่ ในทางกลางต้นไม้สองต้นนั้นพระองค์ก็ได้เสด็จไปประทับอยู่อย่างสถานที่นั้นแล้วปรากฏว่ามีผู้หญิงนึก ผู้หญิงคนนี้ก็เรียกว่าถ้าจะสังเกตบุคลิกลักษณะแล้วมันไม่ใช่มาจากสามัญชั้นต่ำเพราะเครื่องประดับประดาตกแต่งของผู้หญิงคนนี้นั้นจะต้องเป็นผู้หญิงที่มาจากสกุลชั้นสูงแน่ๆถ้าจะเป็นสามัญก็ต้องเป็นชั้นเศรษฐีนีหรือว่าแม่ไม้ทรงเครื่องทีเดียวแล้วแบบนั้นอายุอานามนี่ก็ไล่เลี่ยกันกับพระแม่เจ้านี่เหลือเกินพูดถึงเรื่องด้านความสวยความงามนะก็รู้สึกว่ามันจะเทียบเคียงเทียบเคียงเทียบเคียงทีเดียวเอ่อแต่ว่าการสนทนานี่กล่าวก็ไม่ได้ยินเอ่อเพราะเนื่องจากว่าเกรงว่าพระองค์จะได้ รู้ว่ากล่าวได้ติดตามเสด็จพระองค์ไปแต่ว่าสังเกตได้จากการที่ พระหัตถ์ของพระองค์นั้นโบกใบใจกันนั้นก็รู้สึกว่าเข้าใจว่าพระองค์คงจะสนิทจิตเชื่อกันมาก่อนกับผู้หญิงคนนั้นแล้วก็การไปพบกันในลักษณะเช่นนั้นก็จะต้องมีการนัดหมายกันไว้ก่อนแล้วก็จากนั้นก็รู้สึกว่าทั้งสองมันจะเกี่ยวก้อยกันไปก็คงจะเป็นไปในทำนองที่เรียกว่า
อ๋อพอแล้ว
พอทราบเรื่องเบื้องแรงเรือแตกสิ
ได้พ้นแล้วเนี่ย
เหนือเมื่อนตู้ยิงให้เลือดซ้ำลองล่ามไล่
แหม ลองแน่แต่ใครจิกขาดจิกควันไปนั่นสิ
กูเสียทองสักเท่าว่าช่างไปไร
นั่นเลยแหม คนชายมันนี่เอง
แต่เสียพวกให้กับใครทำไมกัน หมอเอิงตึงหน้าโยนารี อียิ่งไม่มาวัดดีเอาพวกจัง กลับกองจับดาเอวรัน
ได้เรื่องเทียน ทำยังไงได้
ติดรักแรงอึ้งตาไม่ทันนะควันไม่ยับนำมันใหญ่ แบกดาววิ่งนะยิ่งนึกนึกกันนึง
หมอเอ้ยเราขึ้นมาเลือตาไหล จึงขอฝากบ้านเมืองไว้กับพวกทุกคนด้วยจะติดตามไปและจับทางไม่ได้ศีรษะของให้ผู้หญิงใจชั่วมันนั้นฉันจะไม่กลับฉันลาแล้วทุกคน แหมเฮ้ย คนชายแล้วมันชั่วแบบนี้ กูไม่ขอบกูไม่ขอบแหละ บอกว่าไปบวชแหมเอ้ยไปหาเมียดอกเป็นชื่อว่าชายใช่แล้วพอเจ้าแม่เจ้าพระคุณเอ้ย
อืมไม่เหมือนกันทั้งเพศมึง
เหมือนกันนะนะ กูไม่ขอบแล้วพวกลิ้นร่องแปลก
ไม่ใช่เล่นทีหรอก ส่วนลิ้นร่องแปลกลิ้นร่องแปลกกันเหมือนเล่นหรอก
ถึงไม่เล่นก็แค่เล่นไป พระเจ้าแม่เจ้าพวกเออบอกว่าไปทำบุญไปบำเพ็ญบุญไปหาเมียดอกตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแยกทางกัน
ไอ้พวกรู้มันชอบแยกอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างเรื่องเรื่องเรื่องแยกไอ้พวกรู้ชอบนักไอ้พวกเรานี่พวกผู้ชายนั้นเราไม่ต้องการให้แบ่งแยกต้องการจะให้เป็นอันนี้กันเดียวกัน อย่างนี้เราพูดถึงเรื่องแบ่งแยกกันพวกรู้ชอบแบ่งแยก
แหมเอ้ย
ได้เหมือนกันได้แยกกันกันลองเล่นดีว่าให้ไปงอใครก่อน
อ้าวไม่งอไม่แค่ไปเล่นดีว่าผู้หญิงอยู่ตามประสาผู้หญิงอยู่ได้ไหม
เล่แม่ไก่แต่มันออกไข่ลุยแต่มันอย่าลืมออกไข่กันแต่พ่อไม่เยี่ยมบอกวักแล้วแต่ลุย
แม่เอ้ย
มันได้แตกเลือดเอาเอาใจมีเรื่อง ตามีดันควันนี้แล้วควันในพงคงสมใจแล้ววิ่งมาในพงมาหน้า แล้วตามสามี ตามสามี เออจะย้อนกล่าวมาแล้วจะตามเม แม่จะย้อนกล่าวมางาม หรือเดี๋ยวตามแม่ต้องเวียนแวะ วกวนตนมงสิ ความละอายมานาชายหรือเพิ่มทวี ถูกต้องที่ต้องเที่ยวต้นพอแล้วมัน บุกเข้ากามกันไกลกันคิด แล้วตัวถูกทิศ เปิดความตามหลักฐาน ล้วนป่าโปร่งโปงป่าปนาดัน ทรมานเมื่อยนัก ก็เลยชักมาวน กลับมาเวียนนี้น้ำตะวันเตียงลบลีกเลียงลุ่มลืน ขึ้นกัดซง ล้วนป่ารกลึกลับ แล้วยิงอับจนวกเวียงนวกเวียนวนแทบจะว่า หมดอะไรจนเงื้อตกกีบมา สุดว่าฟื้น เหนื่อยจนเหงื่อตกกีบมา เมื่อหาที่เราสุดจากว่าฟื้น พระหยุดยืนไม่ว่าพังอาไฟ เออนี่เราหยุดพักกันซะก่อนสงสารม้าเหลือเกินธรรมชาติของม้าเนี่ยถ้าหากว่าเหงื่อมันตกถึงกีบแล้วแสดงว่ามันเหนื่อยมากนะครับมันเหนื่อยมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารมันก็ไม่ได้กินเมื่อเรา มากินอาหารมันต้องใช้เวลานะใช้เวลาให้พวกเรากินกันไปสักเดียวดอกแต่ใจก็อิ่มอืมที่อันต้องพักผ่อนให้เหนื่อยไม่ร้อนแล้วก็คอยเดินทางต่อไปมากินหญ้ากินน้ำให้อิ่มน้ำสำราญซะก่อนนั่นพอดีภูมิประเทศแถวนี้ก็เอ๊ะ มันอากาศดีเหลือเกินเนี่ยเป็นท้องทุ่งที่กว้างใหญ่ ทางโน้นก็เป็นภูเขานะนั่นก็เป็นลำธาร ลำธารนี้ไหลมาจากไหนฮะคงไหลมาจากภูเขาเพราะเพราะภูเขานี่เป็นต้นกำเนิดของลำธารใช่ดูคดเคี้ยวนี่ใครขุดมันหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ขุดครับนี่เรียกว่าอยู่แต่ในวังไม่เคยได้เห็นธรรมชาติคิดว่าเขามาขุดเอาไว้ <laughs> ลำธารมันไหลมาอย่างนั้นเลยครับไหลมาจากภูเขาถึงเป็นต้นกำเนิดเรียกว่าไล่นานข้าวนานข้าวมันก็กัดเซาะดินในข่อยกว้างออกกว้างออกก็กลายเป็นลำธารขึ้นมาแต่แรกคงจะเป็นทางน้ำเล็กๆก็ใช่เออแล้วก็สองฝั่งฟากลำธารเนี่ยเป็นทุ่งหญ้าอันเขียวชอุ่มเหลือเกินนะอากาศก็ดีอากาศดีอากาศริมชายเขานี่อากาศไรก็เรียกว่ามออูซูนใช่อากาศโอโซน เออแถวนี้มันเป็นทัศนียภาพที่หาดูได้ยากเหลือเกินนะเมืองครับเออเอาฮะเราก็ปล่อยให้ม้ากินหญ้ากินน้ำเราก็หาร่มไม้หาพักผ่อนกันเอ๊ะมันเห็นอะไรบ้างหรือเปล่านะ มองไปที่มันจะเป็นกำแพงหรือจะเป็นอะไรเนี่ยจะเป็นวัดวาอารามหรือจะเป็นอะไรกันแน่ดูสิในเมือง เออไอ้ไรแต่ถ้าว่าเป็นวัดว่าอารามนะคงจะมีเนื้อที่ที่ไม่กว้างถึงอย่างนี้แต่นี่รู้สึกว่าเนื้อที่มันกว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกิน
สงสัยจะเป็นเมืองเก่าแก่
สงสัยเป็นเมืองโบราณ
ถ้าเป็นเมืองปัจจุบันนี้ก็จะต้องมีคนบ้างแต่นี่ไม่มีคนเลยเนี่ย
ไม่มีคนเลยอืมไม่มีคนเลยอืมเปลี่ยวกับมึงสร้างไรวะกูสงสัยแต่เรื่องนั้นที่แรกว่าเราเดินมาพบบ้านคนใดสักแห่งหนึ่งเน่งๆมาพบเขานี้แล้วทีนี้เพิ่งเห็นเลยเรานี่พี่มันบันดาลให้เราเห็นพี่นี่กูว่าและพี่ดีต้องเป็นพี่ไทย
พี่แขกอะไม่
ทำไมพี่แขกไม่เทออกลอกทางไหนเพราะอุดรูไปเลยที่เรียกว่ารูตารูหูรูมูกรูปากรูคอรูรักแร้รูดื้อทุกรูอุดเม็ดเลยไม่มีรูพังเอ้ยพี่ที่นี่คนไทยไม่อุดมันต้องเป็นพี่ไทยแน่ๆ
ถ้าเป็นพูดผีปีศาจอะไรกันดูสิฮะดูกำแพงเมืองสิแหมเป็นเมืองที่เรียกว่า
ได้สร้างอย่างวิจิตรศิลป์ครับสร้างอย่างฝีมือปราณีตจริงๆนายช่างผู้ที่สร้าง เ, เมืองนี้รู้สึกว่าจะเป็น ยอดของ นักจิตรกรก็ใช่มันจะเป็นยอดของนักศิลปะอะไรจริงๆนะเนี่ย
เออเดี๋ยวนั้นเราพักผ่อนแล้วเราจะเดินไปเที่ยวที่ใกล้ๆเนี่ยดูสิกนกลวดลาย ระบุบ่งถึงลักษณะของความเป็นไทยๆ
ครับ ปือไม่เป็นนกไทยๆล่ะตอนเดียวเราก้าวไปเล่แก่ๆเขานั่นนกนั่นมันคือนกใบจังปากลุงดอก โอ้มึงประมิดวิดด้วยเรื่องข้าวเปรี้ยวผักเดียว
เออกูไม่เชื่อนี่นะเออเอาละเราก็เปลี่ยนเวรยามกันนะช่วยดูแลม้าด้วยนะ
กันเปลี่ยนเวรกันวันนี้ก็เป็นเวรกู วันนี้ก็เวรมึงตะปลูกมึงเวรมึงกันฉลาดอยู่บนนั้นแต่ก็เรียกว่าฉลาดแกมโกงฉลาดแบบมึง
พักผ่อนกันนะแล้วก็เราหาอาหารกินได้เนี่ยเหลือเวลาเราก็พักผ่อน นอนกันให้สบายอากาศดีเนี่ย
ฮะฮะอันกัน แต่กลัวอะไรนะกันลำด้านวันนี้กูเรื่องหาปลามึงก็รู้เพราะกูลูกลี่ฮะอ๋อฮะมึงฮะกล้องไหนฮะสัตว์น้ำกูว่าสัตว์บนบก มาเร็วกัน ลงไปงมมาสักเดียวดอกปลานี่ไม่ต้องใช้เครื่องมือจับกับมือดิ กับมือกับมือ เราครับ ใช้ความพยายามเหมือนกันแหละหันสัตว์บอกคำหักไม้ด้วยกันเหมือนกัน เรียบร้อย ยอดวิตามินกันแล้วกันแล้วมา เรียบร้อยแล้วได้อาหารลักแล้ว
อาหารลักปลือนะ
นี่กูลักของ
อาหารลักของคนไทยนะมันคือข้าว
ไม่ใช่ชัดนี้ นี่อาหารหลักยอดวิตามินเอถึงแสนไม่มีนะพวกเรานะเมื่ออารมณ์จะเร็วนะมึงได้ได้มามั่งได้ปลามามั่งปลาอะไรล่ะได้หอยมาหอยโข่งกินหอยโข่งกินไอ้นี่ไม่ดีวะ กินหอยโข่งไม่ดีวะมิ้นข้าว ข้าวคิดแล้วว่าพูดถึงเรื่องปริมาณของมันแล้วมันมากว่าหอยมากหอยนี่จำได้มันนะเก็บได้มาจากซอบไม่ใช่ตอนนี้เอามาคลุกคลุกแล้วเยื่อมันได้ไม่เท่าใดซอบนึงอ่ะอย่างนี้ก็แค่โคมนึงอ่าแต่ว่านี่กินแล้วอ่าถ้าว่ามันได้มาตัวนึงกับตัวนึงเราไม่มีเปลือกมันกินแล่นดีว่าแล่นไหนไม่เปลือกมัน ไม่ดีว่าถึงมันยังเปลือกกินน้อยดีว่าน้อยมันไม่กินทีกินเล่นดีว่านี่กูกูชอบตรงตรงนี้ดอกชอบแต่ว่าได้มาแล้วเนื้อมันดังเพนี่วันนั้นลองนั่งออกทีเดียวแล้วน้องกันน่ะเยื่อดังเพให้เล่นนะเยื่อดังเพนี่ให้ไม่เปลือกมันให้ไม่เปลือกมัน โอ้กูเข้าใจเลย ถึงยังเปลือกอะถึงไม่เปลือกอะมันได้แทงเรื่อง ด่าเมกันได้กรูดเรา โอ้มึงคิดไกลไปเองดอก เอาอย่ามัวทะเลาะกันนะถ้ามีอะไรก็เราหุงหาอาหารกินแล้วจะเดินทางต่อไหนมาอยู่ไหนอยู่ทางโน้นครับกำลังเนื่อยพระเห็นดงลงใต้ไส้ กลิ่นมาลัยมันวับวับซาบซึ้งสวง ที่คุณดงส่งกลิ่นรินรื่น มันน้อมเชิญชวนรักให้นักล่วง ลมพัดเลยเจอเจนรินสวงงงวยงวงยีประงับ นับลืมองค์นี้เมืองรางปางลัง เมื่อมาครั้ง นี่เมืองรางปางลังในครั้งนั้นนู่ไกลจริง จะเรียนความหรือตามประสงค์ เดิมเวียงฟ้าธานี นี่ยืนยงแท้พระวงศ์เครื่องพยม มันคือจอมราชัน ที่ดาน้อยแท้มุกดา สง่าสีเราประชาจีสุขเส้น เหมือนกับแดนสวรรค์ เกิดเรารายกายเวลานั้นเหมือนควาดินแกลงลงท่าน อันเป็นไป ประชาชนลมตายแล้วเหมือนกับใบไม้ร่วง องค์ไม่ล่วงโดนร้องไร ไหวตัดไส้ คนเลือดตายก่อนนี่เนื่องจากเมืองไปเป็นเมืองรางว่างเปล่า เมื่อโนนานเลือดแทนนู่บุกดา เทวาช่วย เหลือแต่น้องมุกได้หรือแต่ว่าช่วย ไม่หมดมวยก็เพราะว่า เทวดาสงสาร เอาคราพี่ซุ่มพลันกันไปบ้าน ทรมานอยู่เดียวได้ มาไล่ปี เมื่อเป็นสาวสาวมองการกรองคูนี่นะ ใครบอกนู่นแล้วนี่นะเขาว่าพี่ อยู่เดียวโดดซ้อสาวสาวหรือดี เรื่องไม่มีคู่ครองก็หมุกดา จุดธูปเทียนนางไหว้เวียนหรือเทวฤทธิ์ จงดลจิตได้พบคู่ซะแน่ โยนใดช่วยดลใจนำเข้ามา พระมุกดาผู้ที่นาง กำลังรอ แล้วดับธูปเทียนเวียนลงจากปราสาท บรรยากาศสดใส ใจจริงโน บุปผาชานานาพันหรือมันบานรอ การจริงก็เพลิดปริง ยิงสนใจ ฝ่ามอนแมงแคว้งกรีบ พอแล้วบีบน้ำวัน นานเมื่อนานที่ยืนคิด จิตวุ่นไว มุกดาเดินดมกลิ่นรู้มาอะไรบางอันไปพบคนที่หนทาง อ๋อที่หนทาง บางอันไปพบคน เขาเป็นใคร มาจากไหนกันนะ บุคลิกลักษณะนั้นเชื่อแน่เหลือเกินว่าเขาคงเป็นรัชทายาท จากเมืองใดเมืองหนึ่งเป็นแน่ สมควรแล้วที่เราจะถวายตัวถวายมหาสมบัติ แห่งท้าวเวียงนคร ให้เป็นสมบัติของบุรุษผู้นี้ ให้เขาได้เป็นเจ้าของ แต่เอ๊ะทำยังไงนะเราจึงจะได้มีโอกาสเข้าใจกัน ถ้าเราปลุกให้เขาตื่นขึ้นมาแน่นอนเขาตื่นขึ้นมาเห็นใบหน้าอัปลักษณ์ของเรา จะต้องวิ่งเตลิดเปิดเปิงไปซะอีกเป็นแน่ อ๋อ อืมดีละ
ม้าของเขา เราจะขโมยเอาม้าตัวนี้ม้าตัวนี้เราจะได้เป็นสื่อสัมพันธ์ระหว่างเรา เกิดมามุกดาไม่เคยขโมยเลย แต่คราวนี้มันจำเป็นซะแล้วเนี่ย
ที่แต่แล้วเธอตัดสินใจ แก้มา
ขอโทษนะคะ อย่าหาว่าขโมยนะคะ เชิญตามมานะคะแล้วม้าคนนี้ฉันจะให้คืนค่ะ
สายันเย็น เงาของยอดไม้กำลังจะทอดยอดยาวไปทางทิศตะวันออก แสดงว่าเวลานี้ ตะวันกำลังที่จะกลายลับเหลี่ยมเขาไป อย่างมากแล้ว สายลม จากเชิงเขานั้นก็ได้โชยพัดมา และได้หอบเอาความหอมของกลิ่นของดอกไม้ป่านานาพันธุ์ ทำให้บรรยากาศในตอนนี้เป็นบรรยากาศที่สดชื่น ประกอบกับการได้พักผ่อนหลับนอนได้อย่างเต็มอิ่ม ฉะนั้น จงฟ้าพระเทพอุทัยก็ได้ ฟื้นตื่นขึ้นในยามบ่าย โอ้แหมนอนหลับเป็นตายไปเลยทีเดียวเอ้ยพี่เหมิงตื่นนะ นี่กำลังจะค่ำไปแล้วเนี่ย แหม เป็นเพราะเราเหนื่อยนั่นแล้วแต่ได้สถานที่ที่หมอกันรับจนวัน อืม ลืมไปแหม อย่าขึ้นนะหมอ มาเลยแล้วว่าเช้าเลยนี่ หมอลงแล้ว วันเย็น คิดเป็นว่าเช้าไปแล้ว พระตื่นตาจากนิสาพอสดชื่น เมื่อพระตื่นตาม อย่างนิสาพอสดชื่น เมื่อกำลังขึ้นสภาพเดิมเริ่มสดใส ไอ้เหนื่อยนัดกันคือ หรือมึง